สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะอาจารย์คะสัวัสดีค่ะอือฮึ
บสวัสดีคร บ <laughs> วันนี้มาพบกับผมนะครับในรายการ BMC Station นะครับผมหนุ่มคงชัดเด่นจันทวิมลนะครับวันนี้ก็เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันนะครับที่เรามีแขกรับเชิญ ที่น่าเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งท่านไม่ใช่สิครับสองท่านเลยวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือ ท่านดร.จุ้มนะครับหรือชื่อจริงของท่านคือดร.Nuttanontra Thiengthamนะครับสวัสดีครั้งครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยท่าน เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีดีกรีวิทยาฐานะตำแหน่งอะไรต่างๆมากมายพอสมควรนะครับวันนี้เลยได้มีโอกาสเชิญท่านมาพูดคุยนะครับแต่ก่อนจะพูดคุยในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมเกริ่นคร่าวๆให้ฟังเนี่ยอย่างแรกเลยคือทูตสันติภาพองค์กรสันติภาพและพัฒนาการนะครับแล้วก็
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประธานสมาคมนักแต่งเพลงบทกวีประจำประเทศไทยด้วยมีความสามารถในด้านนี้ด้วยนะครับผมไม่ธรรมดา
ค่ะ
แล้วก็ ท่านยังเป็นเลขานุการกรรมการมูลนิธิวิถีไทยที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
โอ้โหนั่นเป็นนักบุญด้วยนะครับแล้วก็กรรมการและผู้บริหารการเงินของมูลนิธิปุลังกำปง
ค่ะ
โอ้โหอันนี้ไปการเงินแล้วนะฮะเนี่ย
ของ ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะค่ะค่ะ
ไป อ๋อครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของมูลนิธิ The Star of Siam ที่ประจำ USA ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โหอันนี้ยังแค่6ตำแหน่งนะฮะเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าทั้ง10ตำแหน่งเนี่ยเดี๋ยวคงเอาไว้อีกตอนหน้าเลยแล้วกันนะครับคราวนี้
ค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ย ท่านที่นั่งอยู่ด้วยคือเป็นคุณแม่ใช่ไหมฮะขอเรียกว่าเป็น
ค่ะคุณแม่
ดร.จุ้มเนาะเป็นคุณแม่ดร.จุ้มใช่ไหมครับผมตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย
ค่ะ คุณแม่89แล้วค่ะ
89ยังแข็งแรงอยู่เลย
ค่ะจะ90 แล้วค่ะ ค่ะ
นะครับก็ ในตอนก่อนเข้ารายการเนี่ยก็ได้คุยกับดร.จุ้มว่าก่อนที่ดร.จุ้มจะมาถึงวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็มีคุณแม่เนี่ยเป็นเหมือนผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังมาตลอด
ค่ะ
คือตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเด็กผู้หญิงไทยทั่วไปธรรมดาที่อยากจะไปโกอินเตอร์ แบบใช้เดียวอะไรเงี้ยเปล่าเลย
ไม่ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> เอางี้เดี๋ยวเล่าตั้งแต่เอาสมัยช่วงเอาวัยเด็กเรียนประถมมัธยมอะไรที่ไหนยังไงนะครับตรงนั้นเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
ค่ะ เป็นคนจังหวัดกรุงเทพค่ะ เกิดที่กรุงเทพเนี่ยค่ะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ แล้วก็ ระดับประถมเรียนที่โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์นะคะ
เรียน ครับ อ๋อครับ
ค่ะตรงสะพานสังฮีค่ะค่ะ
ครับผมครับเขมะเด็กเขมะ
แล้วก็ต่อ เด็กเขมะค่ะ เด็กเขมะค่ะ
<laughs> ครับ
สตรีล้วนค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับ
แล้วก็ต่อที่ ระดับ มัธยม
ครับ
ที่โรงเรียนสตรีวิทย์ค่ะ
อ๋อครับ
สตรีวิทย์ที่ทางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จากนั้น
จากนั้นเนื่องจากว่า เข้าเรียนที่โรงเรียนสตรีวิทย์สาขาศิลป์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ
อ๋อ
ก็ไปต่อ แล้วก็ไป เข้าที่ ธรรมศาสตร์ค่ะ
ครับ
ค่ะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เอกฝรั่งเศสค่ะ
อ่า ครับก็คือเรียนปตรีที่ธรรมศาสตร์เอกฝรั่งเศส
ค่ะ ที่ธรรมศาสตร์ ค่ะแล้วก็
ก็เป็นสายศิลป์เหมือนเดิม
เป็นสายศิลป์เหมือนเดิมแล้วก็เมื่อปี3
ครับ ครับ
เป็นนักศึกษาปี3ของธรรมศาสตร์
ครับ
ได้ไป เรียนที่ฝรั่งเศสเป็นโครงการแลกเปลี่ยนระหว่างฝรั่งประเทศฝรั่งเศสและ มหาลัยธรรมศาสตร์อะค่ะที่เมืองเบอร์ซงซงอะค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ
คราวเนี้ยเดี๋ยวก่อนเอางี้นิด พอดีในรายการ Visitation เนี่ยเราพยายามผลิตให้ทุกเพศทุกวัยได้ดู
ค่ะ
จริงๆเราก็โฟกัสอยากให้เยาวชนได้ดูด้วย
ค่ะ
ขอจะย้อนกลับไปนิดนึง ในช่วงที่หัวเรื่องหัวต่อเนี่ยช่วงมัธยมปลายก่อนเข้ามหาลัย
ค่ะ
คือถ้าสอบเอ็นติดเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วถ้าในยุคนั้นต้องเอนทรานใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะต้องเลือก5อันดับค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ
ลองเล่าตรงนี้ได้ไหมว่ามันย้อนกลับไปนิดนึงมีความตั้งใจเรียนแบบไหนอะไรยังไงเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ ตอน
นานไปไหมยังจำได้อยู่นะ
ตอน <laughs> จำได้ค่ะจำได้ไม่ลืมค่ะเพราะว่า
<laughs> ครับ
เป็น เป็นครอบครัวที่ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตลอดนะคะ
ครับ
ไม่เคยเที่ยวค่ะคอนเสิร์ตไม่เคยไปดูค่ะอันนี้พูดตรงๆค่ะ
ครับ อื มครับ
ค่ะเพื่อนชวนไป
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ไปเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วง
ครับ
ค่ะเป็นห่วงเป็นผู้หญิงนะคะ
ครับ
ค่ะทำอะไรก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าภัยสังคมเยอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็ อยู่ในโอวาทคุณพ่อคุณแม่ตลอด
คือไม่ไปไหนเลย
ค่ะจนถึงมหาวิทยาลัยค่ะไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อน
ใจอะอยากไปไหมตอนนั้น
ถ้าได้ไปเนี่ยจะไปเพื่อเป็น เนตรนารีค่ะเคยไปถ้าเกิดนั้นก็จะไปกับโรงเรียนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็จะได้รับอนุญาตจากที่บ้าน
ก็คือไปกิจกรรม
ไปกิจกรรมของโรงเรียน
กับทางโรงเรียนถึงจะได้ไป
ค่ะแต่ถ้า
คุณพ่อคุณแม่ถึงจะอนุญาตให้ไป
ค่ะ
มีไหมที่แบบเพื่อนชวนไปดูคอนเสิร์ต
ชวนค่ะแต่
ไปเล่นสเก็ตสมัยนั้น
ชวนแต่ไม่ได้ไปอะค่ะ
ไม่ได้ไป
ค่ะ
คืออยากไปแต่ไม่ได้ไป
ไม่ไป อยากไป
อยากไปไหมหรือพอแม่บอกแล้วพอไม่ไปก็โอเคไม่ไปโอเคอยู่บ้านอะไรอย่างนั้น
อยากไปไหม คิดถึงความปลอดภัยค่ะ
คิดถึงความปลอดภัย
ถ้ามันไม่ปลอดภัยไม่คุ้มกันนะคะค่ะเป็นเด็กผู้หญิงอันตรายค่ะเข้าใจค่ะ
ครับ มีเพื่อนผู้หญิงมาช่วยชวนไหม
มีค่ะชวนเพราะว่ามาจากเขมาสิริก็จะเป็นโรงเรียนผู้หญิงค่ะ
ครับ เพื่อนผู้หญิงส่วนใหญ่เลยใช่ไหมครับผมก็คือแม้แต่เพื่อนผู้หญิงมาชวน
ค่ะ ก็ไม่ได้ไป
ก็ไม่ได้รับอนุญาต
สตรีวิทย์ก็เป็นหญิงล้วนก็ไม่ได้ไปค่ะอยู่โรงเรียนหญิงล้วนตลอดอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ
แล้วตอนนั้น
ค่ะ
เรามีความรู้สึกยังไงที่เพื่อนเขาไปเที่ยวแล้วเราไม่ได้ไปเที่ยว
อืมก็เข้าใจค่ะ
ครับ
เข้าใจเพราะเป็นคนมีเหตุผล
ครับ
ว่าทำไมถึงไม่ได้ไปไม่ใช่ความสนุกไม่ใช่ ตามเพื่อนไม่มีอะค่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่อธิบายว่าที่ไม่ได้ให้ไปเพราะอะไรก็เข้าใจแล้วก็
ครับ ครับ ไม่โกรธคุณพ่อคุณแม่เนาะ
ไม่โกรธค่ะดีใจเพราะว่ารู้ว่าไม่คุ้มกันถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ครับ
มันไม่คุ้มค่ะเรายังมีอนาคตอีกเยอะ
อ๋อ
ค่ะก็เป็นลูกแล้วก็เป็นนักเรียนด้วย
ครับ ครับ
ค่ะก็ต้องทำตัวให้เป็นนักเรียน
ครับ
มีหน้าที่เรียนหนังสือก็คือเรียนค่ะ
อืมแล้วได้มีการเขาเรียกว่าจัดเวลายังไงบ้าง
ถ้า
เอาช่วงก่อนจะเข้ามหาลัยอ่ะเพราะว่าถ้ายุคนั้นเนี่ยก็คือไม่ใช่ง่ายนะจะสอบเอนทรานได้เนี่ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ เวลานี่การเรียนก็เป็นหลักนะคะแล้วเวลาว่างนี่ชอบเล่นดนตรีอะค่ะนะคะดนตรีร้องเพลงค่ะ
ครับ แบ่งเวลาได้ดีมากเรียนพิเศษด้วยไหมครับสมัยนั้น
พิเศษไม่ได้ไปเรียนนะคะไม่ได้ไปเรียนเพราะว่า
โอ้โหถือว่าสุดยอดมาก ครับ
กลับบ้านเนี่ยก็มาช่วยคุณแม่ทำกับข้าวด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะต้องทำครัวให้เป็นเป็นคนไทย
ครับ
อาหารไทยต้องทำเป็นนะคะ
ครับ
ก็จะช่วยครัวคุณแม่ค่ะ
ครับ
ค่ะมาก็มาเป็นลูกน้องทำกับข้าวค่ะ
อืม อ๋อครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเราก็สอบติดที่มธรรมศาสตร์เนาะเป็นสาขาเป็นสายที่เราสนใจที่อยากจะเรียนด้วย
ค่ะ ค่ะ สาขาฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศสด้วยตรงนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมแค่ช่วงไม่กี่ปีเนาะในช่วงเรียนมปลายเนี่ย เพื่อนชวนเที่ยวเป็นเรื่องปกติเลยนะครับแต่ว่าทางดร.จุ้มเนี่ยก็เข้าใจที่บุพการีได้ห้ามได้บอกนะครับก็ใช้เวลาตรงนั้นน่ะอยู่กับพ่อกับแม่นะครับแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการเรียนกลับมาได้ช่วยงานบ้านเล่นดนตรีสุดท้ายสอบติด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ตัวเองต้องการนะครับคราวนี้พออยู่ในช่วงของชีวิตมหาลัยครับผม
อ๋อ ก็
ต้องเจอผู้ชายแล้วคราวนี้ใช่ไหม <laughs> ครับ
เจอมีค่ะมีค่ะ มีก็แต่ก็ ความที่มาจากโรงเรียนสตรีล้วนนะคะ
ครับ
ก็ไม่มีเพื่อนผู้ชายมากไม่ได้สนิทอะไรนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ก็ถึงเวลามาเรียนตอนเย็นก็คุณพ่อมารับอะค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ๋อครับผม
มารับกลับบ้านค่ะ
คุณพ่อห่วงลูกสาว
ห่วงมากค่ะค่ะมีคนเดียวค่ะ
ครับ มีคนเดียวเลยนะฮะลูกคนเดียว
ค่ะ เปล่าค่ะมีพี่ชายค่ะนี่เป็นน้องน้องสุดท้องคนเล็กค่ะ
มีพี่ชายอ๋อ น้องคนเล็กโอ้โหลูกสาวคนเล็กด้วยพ่อต้องห่วงแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหม
อ๋อ มีค่ะแต่ว่า อืม หน้าที่คือเป็นนักเรียนนะคะก็ต้องเรียนเรียนให้จบและเรียนให้ดีค่ะ
ครับ เอาจริงๆ
ค่ะจริงๆนี่เรื่องจริงพูดจริงค่ะพูดจริงๆอืม
<laughs> ไม่มีแบบวอกแวกบ้างเหรอฮะไอ้คนนั้นคนนี้เข้ามาจีบมาแซวมาอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
อ๋อก็มีแต่ว่าถือว่าเป็นเพื่อนนะคะ
นะครับเพื่อนในห้องที่เรียนด้วยกัน
ค่ะ เพื่อน ก็มีค่ะแต่ว่า หน้าที่หลักต้องเรียนหนังสือและต้องเรียนให้ดี
ครับ อันนั้นคือความคิดเราเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะความคิดถือว่าเป็นหน้าที่นักเรียน
คิดเลยว่าไม่สนใจ
ค่ะไม่สนเพราะว่าต้องเรียนเนื่องจากว่าการเรียนให้ชีวิต
คิดครับ
ก้าวหน้าค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือมองว่าสิ่งที่เข้ามาเนี่ยคือพ่อแม่ก็จะบอกตลอดใช่ไหมครับว่าให้ตั้งใจเรียน
ค่ะ
นะครับอย่าเพิ่งสนใจเรื่องผู้ชาย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะพ่อเคยบอกไหมลักษณะแบบว่า คบกันได้นะ อะไรเงี้ย
อืม
หรือแต่ว่าอย่าไปไหนด้วยกันนะไปเที่ยวกลางวันนะกลางคืนอย่าไปไหนนะอะไรอย่างนี้ ในยุคนั้น
คุณพ่อคุณแม่ไม่
ไม่
ได้พูดอะค่ะเพราะรู้ว่าเป็นคนแบบ
ไม่พูดเลย รู้ว่าเราเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
รู้ ว่าค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็ถือว่า จะเรียกว่าเป็นกุลสตรีไทยเลยก็ว่าได้
ค่ะคิดว่าเพราะว่า
<laughs> ใช่ไหมฮะลักษณะอย่างนั้นเลย
ค่ะเป็นคนไทยอะค่ะ
จะเรียกว่าเป็นถ้าเขาก็จะเรียกว่าเป็นยุคที่ยังใช้เรื่องของเป็นกุลสตรีไทยที่รักนวลสงวนตัวอยู่ ใช่ไหมฮะในลักษณะนั้นก็
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดถึงในปัจจุบันนะฮะวิธีคิดอย่างเงี้ยนะครับ น้อยมาก ในเมืองไทยเรา เขาเรียกว่าอะไรนะฮะวัฒนธรรมตะวันตก เริ่มเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มเขาเรียกว่า สิ่งเหล่านี้จะไม่ค่อยมีละ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ ผลลัพธ์มันต่างกันนะครับวันนี้ที่ผมนำเสนอดร.จุ้มคือ ให้เล่าให้เห็นว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ มันมีความ คิด นะฮะมีสติ เตือนใจดร.จุ้มอยู่ตลอดในระหว่างที่เป็นช่วงวัยรุ่น ถูกไหมครับ4 ปี4 ปีใช่ไหมที่อยู่มหาลัยหรือว่า3 ปีครึ่ง
4 ปีค่ะสี่ปีค่ะ
4 ปีใช่ไหมครับ 4 ปีที่อยู่มหาลัยก็เจออะไรมาท้าทายอยู่ตลอด
สี่ปี
ถูกไหมครับคุณพ่อคุณแม่นึกว่าจะดุก็คือไม่ได้ดุเขาก็อบรมสั่งสอนเราตั้งแต่เด็กนี่แหละแต่ว่ามันก็อยู่ในความคิดเราแล้วก็มีสติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการดำเนินชีวิตตลอดในการเรียนในการคบเพื่อนในการจะไปไหนมาไหนใช่ไหมครับอ่ะหลังจากนั้นแล้วจับพลัดจับผลูยังไงหลังจากเรียนจบแล้วไปไหนต่อครับ
ค่ะ เมื่อตอนปี3นี่ก็ไปอยู่ฝรั่งเศสอะค่ะไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อ ครับเป็นฝึกงานหรือว่ายังไงเอ่ย
เป็นโครงการร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และประเทศฝรั่งเศสอะค่ะไม่เรียก
ครับ อ๋อครับ
ฟรองช์กรุมเตที่ฝรั่งเศสอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็ไปอยู่ที่นั่นปีหนึ่งปี3อะค่ะ
อ๋อไปเรียนปีสามที่นั่น
ไปเรียนปี 3ที่นั่นแล้วก็โอนเครดิตกลับมาที่ฝรั่งเศสจะกลับมาที่อเมริกาที่ธรรมศาสตร์อะค่ะ
ครับผม ครับ อ๋อครับผมแล้วก็มาปี
ค่ะ
อืม
สี่ที่นี่
ปีสี่มาจบที่ธรรมศาสตร์ค่ะ
ครับผมครับแล้วก็จากนั้นครับ
ค่ะ ก็ได้ จากนั้นเนี่ยก็ไปต่อ
พอจบปตรีแล้วครับ
จบปตรีแล้วไปต่อปริญญาโทที่อเมริกานะคะเพราะสมัยนั้น
อ๋อครับ
MBA กำลังดังอะค่ะ
อ่าครับครับ
ค่ะ ก็เปลี่ยนสาขาค่ะจากฝรั่งเศสเป็นอังกฤษ
เออ คนละเรื่องเลยนะ
ค่ะต้องไปเริ่มศูนย์ใหม่ค่ะตอนนั้นก็ไปค่ะ
ครับ เป็นไงบ้าง
อืม <laughs> ไปหา ไปที่มหาวิทยาลัยWashington State University ค่ะ
ครับ
ไปพบท่านผู้อำนวยการ MBA ค่ะ
ครับ ครับ
ท่านเห็นทรานสคริปต์ท่านหัวเราะหัวเราะบอกมาผิดประเทศแล้วอยู่
อ่าครับ
ไปฝรั่งเศสเถอะเพราะทรานสคริปต์นี่ฝรั่งเศสเยอรมันเป็น minor เยอรมันด้วยค่ะฝรั่งเศสเยอรมัน
อื ม ครับ
ไม่มีภาษาอังกฤษซึ่งก็บอกว่า
ครับ
คงไม่ได้เพราะว่าไม่มีพื้น
ครับ ครับ
ธุรกิจมาเลยแล้วไปภาษาฝรั่งเศสจะเรียนยังไงทีนี้ก็บอกท่านผู้อำนวยการบอกว่ามาแล้วนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับ
หวนกลับไม่ได้ต้องเรียนให้ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะตั้งใจมาแล้วเนี่ยค่ะท่านก็บอกว่าไปเริ่มศูนย์ใหม่นะ
อืม ครับ
ไปเรียนพร้อมกับนักเรียนปริญญาตรี
อ๋อ
ปีหนึ่งบอกได้ค่ะ
ครับ
ค่ะก็สู้ค่ะไปเรียนปริญญาตรีใหม่เริ่มจากศูนย์เลยค่ะ
หมายความว่าเรียนบริหารที่นู่นที่อเมริกาแต่ว่าเป็นปอตรีใช่ไหมครับ
ไม่ไปเรียนบริหารที่ เป็นปตรีค่ะเนื่องจากว่าจบฝรั่งเศสปริญญาตรีนะคะไม่มีพื้นค่ะไปเริ่มใหม่หมดค่ะ
อ๋อครับผม ครับ ครับแล้วตอนนั้นไปอยู่ยังไงฮะไปอยู่คนเดียวหรือว่ายังไงเอ่ย
ไปอยู่คุณแม่ไปด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ <laughs> คุณแม่เป็นห่วงไปด้วยค่ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะไปดูแลค่ะ
อ๋อครับ
คุณแม่ไปด้วย
ก็คือคุณแม่ไปด้วยครับพักอยู่ที่นั่นไปคอยดูแลเราอยู่ตลอดกี่ปีฮะ
ค่ะ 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 อ่า
ตอนนั้นอยู่ที่อเมริกากี่ปี
ปี 1996ไปปีจบธรรมศาสตร์
ครับ
จบปี1994 1995ก็ไปคุณแม่ไปอยู่ตลอดอะค่ะแต่ถ้าหนาวปุ๊บเนี่ยคุณแม่อยู่ไม่ได้ต้องกลับเมืองไทยอะค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะที่นั่นหิมะตก
ยกเว้นช่วงหนาว
ค่ะ ช่วงหนาวนี่ต้องกลับเมืองไทยค่ะ
ครับ ครับแล้วตอนนั้นน่ะตัดสินใจยังไงถึงอ่ะยอมที่จะต้องเรียนใหม่อยู่ที่ที่นู่นต้องเรียนกี่ปีฮะปูพื้นฐาน
อ๋อปูพื้นฐาน
ครับ
เขาขอตัว
มันเทียบหน่วยกิตหรือเทียบอะไรไม่ได้เลยฮะหรือว่าต้องเรียนใหม่ทั้งหมดเลย
พื้นฐาน ค่ะ เรียนใหม่เฉพาะบางตัวที
บางตัวใช่ไหมค่รับ
เป็นพื้นของปริญญาโทอะค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นประมาณใช้เวลา
ประมาณ เทอมหนึ่งเทอม หนึ่งเทอมค่ะหนึ่งเทอมเนี่ยอัดแน่นเลยค่ะหนึ่งเทอมเนี่ยตัวตรีเยอะมากเลยค่ะ
ประมาณหนึ่งเทอม อืม ครับ
ซึ่งเรียนค่ะก็
พอเราเข้าไปรู้สึกท้อไหมตอนแรก
ค่ะ ไม่ท้อค่ะเพราะว่า เสียค่าเครื่องบินแล้วแพงค่ะเป็นคนประหยัดนะคะเพราะฉะนั้นเสียเงินแล้วต้องสำเร็จค่ะไม่งั้นเสียดายเงินแล้วก็เสียค่าที่พักด้วยค่าเทอมด้วยซึ่ง
<laughs> ครับ ครับ
ต้องให้สำเร็จต้องผ่านค่ะ
ครับ
แล้วก็ผ่านขึ้นไปเรียนโทของเขาเข้าไปเรียน
ครับ อ
MBA ค่ะ
ื มครับผม
ค่ะ ไม่มีประสบการณ์เลยค่ะ
ครับ
มีแต่ประสบการณ์ภาษาต่างประเทศ
ครับ
<laughs> ก็สู้ค่ะ
แล้วเพื่อนเรามีเพื่อนในไทยไหมครับในตอนนั้น
เพื่อนในไทยมีค่ะแต่เขาเป็นสายตรงเป็นสายธุรกิจเลยค่ะจบจากไทยก็เป็นสาขาธุรกิจอะค่ะ
อ๋อ ครับแล้วในระหว่างที่เราอยู่ที่นั่นเนี่ยเรามีเจอปัญหาเจออะไรไหมครับเกิดรู้สึกท้อ อยากกลับเมืองไทย
อืม ไม่เคยค่ะไม่เคยท้อค่ะ
ไม่เคยเลยใช่ไหมครับ
ค่ะไม่เคยท้อชีวิตนี้ ไม่เคยท้อเพราะว่าถ้าท้อนี่คือถอยหลังกลับไม่ถอยอะค่ะ
คือในความหมายเนี่ยคือเจอปัญหาเหมือนกัน
ค่ะมีปัญหาค่ะ
อ่า มีอะไรพอเล่าให้ฟังบ้าง
หนึ่งเรื่องภาษาเนี่ยค่ะ
ครับ
ภาษาเนื่องจากว่าเรียนฝรั่งเศสมาตลอดนะคะตั้งแต่มัธยมปลายนะคะตั้งแต่สตรีวิทย์เนี่ยค่ะปริญญาตรีด้วยที่ธรรมศาสตร์ฝรั่งเศสตลอดเพราะนั้นก็ต้องพยายามปรับ
ครับ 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 ครับ
ให้เข้ากับ ทุกคนได้อะค่ะ
ครับ
ค่ะก็
เทอมหนึ่งที่นั่นก็ประมาณ3 เดือน4 เดือนอย่างเงี้ยไม่ถึงดี
ถ้าเกิดว่า
ใช่ไหมฮะ
quarter หนึ่งค่ะ4 เดือนค่ะค่ะ
ประมาณสี่เดือน
ค่ะ
สี่เดือนนี่คือก็
3 เดือน4 เดือนรวม summer คือ
รวมซัมเมอร์ด้วย
ทุกวันก็ต้องฝึกตัวเองค่ะต้องปรับตัวให้ได้ค่ะ
ครับ ก็คือมีคุณแม่เท่านั้นที่พูดภาษาไทยด้วยนอกนั้นก็เป็นเพื่อนต่างชาติหมดเลย
มีสมาคมนักเรียนไทยด้วยนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ สมาคมนักเรียนไทยด้วยค่ะ
แล้วก็คือไปก็คือพูดง่ายพยายามจะไม่คุยภาษา ก็คือคุยในภาษาอังกฤษเลยอย่างเดียวเลย
ค่ะ
แล้ว
ตอนนั้นต้องภาษา
เริ่มต้นตรงนี้ก่อน
อังกฤษก่อนค่ะเนื่องจากว่าเราจบฝรั่งเศสมานะคะ
<laughs> ครับ อ่าครับผมครับแล้วจากนั้นพอเข้าพอได้ต่อโทละตรงนี้เป็นใช่ครับ
ค่ะ ต่อโทที่นั่น MBA
ที่เป็น MBA ครับ
ค่ะ MBA การเงินก็คิดว่ายังไม่แน่นก็เอาอีกใบหนึ่งค่ะก็เลยเรียนโทใบที่สองอีกค่ะ
ครับ อืม อ้าวแล้วครับ
ค่ะตอนนั้นก็เป็น management ตอนนั้นดังนะคะ
อืม ครับ
ก็เลยขอเรียนอีกใบหนึ่งค่ะเพราะว่า
ครับ
เราจะก้าวไปสูงๆเนี่ยต้องพื้นต้องแน่นถ้าไม่แน่นก็จะล้มอะค่ะ
ครับ ครับ
จะพังค่ะก็ขอต่อใบที่สองก็ได้
อืม ในระหว่างเรียนได้มีทำงานอะไรไปด้วยไหมครับ
อ๋อค่ะ อืม เป็นคน รู้จักค่าของเงินนะคะ
ครับ
ไม่เคยทำงานที่เมืองไทยตอนจบปริญญาตรี
ครับ ครับ
ไปอยู่ที่อเมริกาที่มหาวิทยาลัยเขามีโรงอาหารมหาลัยอะค่ะใหญ่มาก
ครับ ครับ
ไปขอทำงานนะคะ
อืม
ขอเป็นงานอะไรก็ได้เป็นผู้ช่วยกุ๊กเป็นคนทำพิซซ่าคนทำแฮมเบอร์เกอร์เป็นคนตักอาหารหรือแม้แต่เป็นคนเก็บจานนะคะทำทุกอย่างเพราะว่าอยากรู้ว่า
ครับ ครับ อืม
กว่าจะได้มาบาทหนึ่งเนี่ย
ครับ
ลำบากยังไงอะค่ะ
อื
<laughs> ลำบากจริงๆ
ม
<laughs> แต่ภูมิใจค่ะเพราะว่า ทำให้ตัวเองเนี่ย หนึ่ง ไม่ฟุ่มเฟือย
ครับ
ค่ะสองให้เป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบนอกจากจะเรียนแล้วจะต้องไปทำงานช่วย
ครับ
ทางด้านโรงอาหารมหาลัยนะคะ
ครับ
ค่ะก็ภูมิใจค่ะทำ
อืม
ค่ะ
ก็คือเป็นงานในโรงอาหารของมหาลัย
ค่ะ
ไม่ได้ไปรับจ็อบข้างนอกร้านอาหาร
ไม่อะค่ะค่ะแค่ทำงาน
อืมเอาแล้วเขาให้ยังไงอะตอนนั้น
เขาให้ตอนนั้นชั่วโมงหนึ่งเนี่ยให้5ดอลลาร์ค่ะ5 US ดอลลาร์เนี่ยภูมิใจมากเลยเพราะว่า
อืม ก็ถือว่าเยอะนะถ้าในยุคนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ5เหรียญเนี่ยโอ้โฮดีใจวันแรกที่ได้รับ
อืม ครับ ต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ
เงินต่อชั่วโมงอะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะแต่กว่าจะได้มาทรมานมากเป็นผู้ช่วยกุ๊กต้องเข้าไปอยู่ห้องเย็นน่ะค่ะ
ครับ
โอ้โฮมันหนาวแข็งจับใจเลยเพราะห้องเย็นห้องเย็นจริงๆอะค่ะ
อืมครับ
ห้องเย็นแบบโอ้โฮ
แล้วมันต้องแช่อาหารมันต้องฟรีซอาหารครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไปทำพิซซานี่ก็ร้อนมากเตาใหญ่มากค่ะร้อนอื้อฮือค่ะร้อนค่ะ
ก็ต้องสู้
ทำ ต้องสู้ค่ะ
แล้วเอาเงินที่ได้มาทำอะไรครับ
อ๋อเงินที่ได้มาก็เก็บอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่งตัวไหม
ไม่แต่งอะค่ะก็จะให้
แฟชั่น
แฟชั่นไม่เอาอะค่ะเพราะว่าที่นั่นของแพงค่ะเสื้อผ้าก็แพงอาหารก็แพงก็ประหยัดอะค่ะค่ะได้มาภูมิใจเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกว่าเนี่ยครั้งแรกในชีวิตหาเงินมาได้5เหรียญเนี่ย
<laughs> ครับ อืม ครับ อืม
ดีใจอะค่ะ
ครับ
ค่ะแต่คือทำเพราะว่าอยากจะรู้ว่าค่าของเงินเป็นยังไงน่ะค่ะ
แล้ว ครับ
ค่ะแต่คุณพ่อคุณแม่กันให้คือก็ส่งตลอดอะค่ะ
อืม มีเงินอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะมีอยู่แล้วแต่อยากจะรู้ว่า
ครับ แล้วได้พาคุณแม่ไปเที่ยวบ่อยไหมฮะอยู่ที่โน่น
อืมไม่ค่อยได้เที่ยวเพราะว่าเรียนหนักค่ะ
ครับ
เรียนหนักมากค่ะทุกวันก็ต้องเข้าเรียนแล้วก็มีประชุมมีงานกลุ่มส่งงานเตรียมสอบนะคะแล้วเรียน
ครับ ครับ
summer ตลอดค่ะ
ครับ
summer ที่ต้องเรียนเพื่อจะได้รีบกลับประเทศไทยอะค่ะ <laughs> จะได้จบไวๆ
อืม เริ่มก็คือเริ่มทำงานมาตลอดตั้งแต่เรียนปริญญาโทไอใบแรกใช่ไหมฮะแล้วใบที่สองก็ยังทำงานไปด้วย
อ๋อเปล่าค่ะทำงานแป๊บเดียวค่ะเพราะไม่มีเวลาแล้วค่ะต้องมุ่งเรียนแล้วอยากรู้เฉยๆค่ะอยากรู้เฉยๆทำได้แค่เดือนเดียวก็ต้องหยุดแล้วอะค่ะ
เอาแป๊บเดียว <laughs> อยากรู้เฉยๆว่าเป็นยังไงอืมครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อืมแล้วคราวนี้ในระหว่างที่เรียนโท อีกใบหนึ่งใช่ไหมครับผมเป็นสาขาวิชาอะไรฮะ
ค่ะ สาขาวิชา การจัดการท่านด้านเทคโนโลยีอะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ ค่ะอันนั้นเป็นค่ะสองใบค่ะ
สองใบ ครับตอนแรกคิดว่าพอจบแล้วจะไปทำอะไร
สมัยนั้นเนี่ย20 30 ปีที่แล้วเนี่ยธุรกิจดังค่ะก็คือภาคธุรกิจการ
ครับ
บริษัทเนี่ยค่ะบริษัทเอกชน
ครับ
จะเป็นด้านโรงแรมก็ดีหรือจะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการลงทุนการเงินค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลย
ก็คือมีเป้าหมาย
มีเป้าหมายค่ะ
ครับคิดว่าจะทำอยู่ในไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะตอนนั้น
อยากกลับเมืองไทยค่ะ
อยากกลับเมืองไทย
แล้วจับจบโทแล้วก็อยากจะกลับเมืองไทย
ครับ
ค่ะ
แต่แล้ว
แล้วก็ ไม่ได้กลับอะค่ะ
ไม่ได้ครับ
ไปที่ประเทศแคนาดามอนทรีออลค่ะควิเบกค่ะ
อ๋อ อ้าวแล้วถ้าอยู่ดีไปทำไมถึงที่นู่นนะเนี่ย
ค่ะ ไป ไปเป็นอาจารย์สอนการเงินและเป็นผู้บริหารของมหาวิทยาลัย
ครับ
Concordia University ใน downtown มอนทรีออลค่ะ ค่ะ
อืม
ไปเป็นผู้บริหาร
ระหว่างนั้นคุณแม่ยังอยู่ด้วยไหมฮะ
แคนาดานี่คุณแม่มาเยี่ยมค่ะเพราะว่าแคนาดาหนาวที่สุดหนาวจริงๆอะค่ะหนาวกว่าอเมริกาเลยค่ะ
อ๋อครับ อืมก็คือพอก็คือคุณแม่จะอยู่ที่อเมริกาแค่ช่วง
เป็น ช่วง
ปอโทใบแรกใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นก็
นั้น
กลับเมืองไทย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
5 นาที
<laughs> ได้ครับ
บอกเอง
ครับคุณแม่ ไม่เป็นไรเรามีเวลาเหลืออีก อ่า
5 นาที
เยี่ยม <laughs> คราวนี้ พอเรา
มาแคนาดาค่ะ
ไปที่แคนาดา
ค่ะ
ช่วงนั้นมีอุปสรรคอะไรไหม
ที่แคนาดาเนี่ย มีก็คือทำงานเป็นเรื่องของงานไม่เรียนหนังสือแล้วค่ะ
ครับ
ทำงานแล้วค่ะทำงานกับผู้บริหารมหาวิทยาลัย
ครับ
นะคะตอนนั้นเนี่ยเขามีโครงการสร้าง โรงเรียนธุรกิจเลยนะคะ
ครับอืม
ค่ะเพราะเขามีพื้นที่ว่าง
ครับ
นะคะก็เป็นผู้บริหารโครงการสร้าง มหา คณะธุรกิจ
ครับ
ค่ะก็ทำงานร่วมกับ ผู้บริหารใหญ่ๆนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า
ครับได้ประสบการณ์
ได้ประสบการณ์ค่ะ
กับคนทำงานจริง
ค่ะ
ครับ
ทำงานจริงทำงาน ถ้างานไม่เสร็จก็เอากลับบ้านด้วยเพราะว่าเขาต้องเร่งสร้างตึกอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วในระหว่างนั้นน่ะเริ่มมีเรื่องผู้ชายเข้ามาหรือยังเอ่ย
อ๋อตอนนั้นก็
มีหนุ่มๆฝรั่งมาจีบ
มีค่ะเป็นธรรมดาค่ะ
แต่เราก็
ค่ะ
แยกแยะได้
ค่ะ
จัดการทุกอย่างได้
ค่ะ
แบ่งเวลาได้
ค่ะปัญหาหนักที่สุดที่แคนาดาคือหนาวมากอะค่ะ
ครับ ครับ
หนาวจนไม่สบายอะค่ะค่ะเพราะเป็นภูมิแพ้ค่ะเพราะว่าอยู่ในห้องฮีตเตอร์แรงๆเนี่ยเลือดออกทางจมูกเลยค่ะคือว่ามันเส้นเลือดมันแตกนะคะเพราะว่าเป็นภูมิแพ้อะค่ะ
อืม ครับ อื ม อยู่ประมาณกี่ปีครับที่นั่น
ค่ะ อยู่ ปี2000 2005ประมาณ ที่แคนาดานี่อยู่ประมาณ7 ปีอะค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ก็ปรับตัวได้
ก็มีเพื่อนค่ะมีเพื่อนซึ่งเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้บริหารของมหาลัยนะคะ
ครับอืม
ค่ะเขาก็ ชอบประเทศไทย
ครับ
ค่ะก็ทุกวันเนี่ยเจอกันแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะทำอาหารไทยให้ทานนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็เลยเป็นกุ๊ก
อืม
ที่อยู่เมืองแคนาดานี่อยู่ที่มอนทรีออลทำอาหารไทยให้เพื่อนต่างชาติประจำค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่ามีเสน่ห์ปลายจวักไป
ไปจังหวัดด้วยค่ะแล้วก็หอบของไทยจากเมืองไทยไปนะคะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
มีผ้าไหม มี ผลิตภัณฑ์ที่เป็น สัญลักษณ์ไทยๆนะคะมีช้างมีตะเกียบมี
ครับ
อะไรที่เป็น ของที่ระลึกของไทยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมก็คือได้อยู่ที่นั่นแล้วก็ทำงานที่นั่น
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เรียนไปด้วยใช่ไหมครับ
เรียนนี่หลังจากเป็นอาจารย์ที่แคนาดาเป็นนักวิจัยที่แคนาดาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
การเป็นอาจารย์เนี่ยค่ะ
ครับ
ควรจะเป็นนักควรจะ มีควรจะทำวิจัยเป็นปริญญาเอกด้วยค่ะก็เลยคิด
อ๋อในระหว่างนั้น
นั้นก็คือตัดสินใจว่า
ครับ
จะต้องเรียนปริญญาเอกต่อ
ครับ
แล้วก็เรียนที่อังกฤษนะคะ ค่ะ
อ๋อครับ
ก็สมัครเรียนที่ประเทศอังกฤษค่ะ
ครับก็เลยจบด็อกเตอร์ที่อังกฤษ
ค่ะก็ไปที่อังกฤษต่อไปเรียนต่อค่ะ
ครับ ครับ เป้าหมายนี่คือสูงสุดในตอนนั้นคือยังไงฮะ
คือ
สุดหรือยังหลังจากจบด็อกเตอร์
หลังจากจบด็อกเตอร์เนี่ย การที่เรียนด็อกเตอร์หนึ่งเพื่อการสอนสองเพื่อการทำวิจัย
ครับ ครับ
นะฮะ ก็ ที่สุดของการศึกษาแล้วค่ะปริญญาเอกเนี่ยค่ะ
<laughs> ครับเห็นว่าทำวิจัยเกี่ยวกับทางด้าน
ค่ะ การเงินค่ะการลงทุนค่ะ
การเงินด้วย ครับกี่ประ
เป็นสาขาทางด้าน
ครับ
กองทุนผู้ร่วมลงทุนนะคะหรือภาษาอังกฤษ
ครับ
Venture Capital Investments ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็น VC ค่ะ
กี่ประเทศฮะเนี่ย
งานวิจัย 58 ประเทศทั่วโลกค่ะ
อ๋อไม่ใช่
การวิจัย 58ประเทศทั่วโลกค่ะ
58 ประเทศทั่วโลก ถือว่าหินมาก
300 หน้าค่ะหนาอย่างนี้เลยค่ะ
อืม เขาบอกหมดเวลาแล้วลูก
300 หน้า
<laughs> ครับ
ค่ะ ค่ะ คุณแม่
<laughs>
หมดเวลา
อืมหมดเวลาแล้ว
ครับ ครับก็ หลังจากที่ดรได้ เผชิญชีวิตนะครับตั้งแต่เด็กจนถึง จบด็อกเตอร์ที่ประเทศอังกฤษนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในสาขาที่ตัวเองถนัด
ค่ะ
พูดง่ายคือสิ่งไหนที่อยากจะไปให้ถึงฝัน
ค่ะ
ก็ไปถึงฝันแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
โดยที่มีคุณแม่เนี่ยเป็น คนคอยประคับประคองทางด้านจิตใจ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ความคิดต่างๆนะครับแล้วก็คุณพ่อด้วยนะครับผมตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ ดร.จุ๋ม มาถึงทุกวันนี้นะครับก็คือนำความคิดของคุณพ่อคุณแม่นะครับมาคอยเตือนสติของตัวเองอยู่ตลอดนะครับจนวันหนึ่งได้สำเร็จ
ค่ะ
จนมาเป็นดร.จุ๋มทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวเรายังมีเรื่องราวของดร.จุ๋มในตอนต่อไปนะครับวันนี้เวลาเราหมดเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมครับ
นะ สวัสดีได้แล้วค่ะ
จบง่ายๆไปก่อน